สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวสามสีนะคะ วันนี้อยู่กับลูกแก้วกรกมลและจอยชนทิชาค่ะ
ค่ะ
ชมกันสดๆผ่านหน้าจอช่อง สาม กด สามสิบสาม ชมผ่านมือถือกด สาม plus ได้เลยค่ะ
เริ่มต้นข่าวแรกของเราพากันไปที่นี่เลยสามสีรีวิวค่ะคุณ
ไปค่ะ
สุดสัปดาห์แบบนี้นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะมองหาที่เที่ยวไปพักผ่อนกับครอบครัวกันอยู่และถ้าเกิดว่าใครคิดถึงทะเลก็ต้องที่นี่หัวหิน
อืม
เพราะว่าขับรถไปได้ง่าย
อืม
ๆเลยนะคะ เกริ่นมาขนาดนี้แล้วนะคะ วันนี้ค่ะน้องอาร์มธนภูมิของเราก็จะพาทุกคนไปกินอร่อยๆกันที่หัวหินค่ะคุณ บอกเลยว่าร้านนี้ใช้วัตถุดิบจากท้องถิ่นนะคะ แล้วก็อาหารเนี่ยรสแซ่บ ถึงเครื่องถึงผิงเอาอย่างนี้ละกันได้ยินแบบนี้แล้วก็แบบอืมซุดซีดปากนะเออแต่ก่อนที่จะไปชมสกู๊ปกันนะคะ
อยากดูเลย ค่ะ
ให้เตรียมโทรศัพท์มือถือของคุณไว้ให้ดีค่ะ แล้วก็ตอนที่สกู๊ปออกอากาศคุณก็เซลฟี่กับหน้าจอได้เลยนะคะ แล้วก็เก็บไว้ในมือถือก่อนเดี๋ยวจะมาบอกกติกาอีกทีว่าทำยังไง ตอนนี้ไปชมสกู๊ปกันก่อนค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมกำลังวางแผนเดินทางจะมาเที่ยวหัวหินนะครับและกำลังมองหาร้านอาหารอร่อยๆสักร้านที่เป็นอาหารพื้นถิ่น รสชาติดีๆ บรรยากาศดีๆนะครับอยากให้คุณผู้ชมเตรียมสมุดกับปากกามาจดเอาไว้เลยนะครับกับชื่อร้านที่ผมจะพาไปรีวิวในวันนี้นะครับเพราะร้านอาหารร้านนี้การันตีด้วยเจ้าของร้านที่เรียนจบทางด้านเชฟมาโดยตรงเลย เราอยู่กันที่นี่ครับร้านครัวที่บ้าน by เชฟเบสครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับเจ้าของร้านครัวที่บ้าน by Chef Base น้องเบสนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่เรียกว่าน้องเบสต้องแบบนี้ครับคุณผู้ชม น้องอายุเพียงแค่ ยี่สิบหก ปีเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
แล้วก็เรียนจบมาทางด้านเชฟโดยตรงอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้นะฮะ แล้วก็กลับมาอยู่ที่นี่ตัดสินใจมาอยู่ที่บ้านที่หัวหิน
ใช่ครับกลับบ้านดีกว่าใช่
ก็คือเราไปเรียนเชฟที่
ที่กรุงเทพครับ
ที่กรุงเทพ
ใช่
นะฮะ เห็นว่าไปทำงานโรงโรงแรมด้วย
ใช่ครับไปฝึกงานที่โรงแรมไฮแอท
แต่สุดท้ายตัดสินใจกลับมาเปิดร้านอาหาร
ใช่
อยู่ที่บ้านเกิดที่หัวหินนี้นะครับ
ครับผม จะทำอาหารออกแนวบ้านๆครับพี่
อ่า
แล้วก็ราคาไม่แพงมากนั่งสบาย
ครับ ด้วยความเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะ
ครับผม
อยู่หัวหินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ครับ
เพื่อนๆ
ใช่มาเรื่อยๆอยู่แล้ว
ญาติๆก็จะมากันเรื่อยๆแล้วก็
ครับผม
แน่นอนต้องมีคนถามว่า เฮ้ย ไปหัวหินรอบเนี้ยไปกินร้านอะไรดี
อย่างนี้ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับทุกที่จะโดนตลอดเลย
อันนี้คือ ตัดปัญหาไปเลย
ใช่เรามาเปิดเองให้เข้ามาที่เราเลย
อ่ ให้น้องเบสไล่มาแต่ละเมนูเลยแล้วเดี๋ยวเราชิมไปเรื่อยๆแล้วคุยกันไปเรื่อยๆ
โอเค
นะ
ได้ครับก็จะเริ่มจากอ่าเป็นแกงส้มพริกนกใส่เนื้อปลาครับผมมันจะเป็นอาหารพื้นถิ่นของหัวหินครับใช่มันจะเป็นแกงใส่กะปิใส่พริกนกแล้วก็ใส่ใบกะเพราไม่มีพวกผักอะไรเงี้ยครับ
นี่นะ อ๋อ ครับ อพอพูดถึงแกงส้มอ่ะเราก็จะคุ้นเคยแต่แบบแกง
กับเป็นเครื่องแกงแบบนั้น
เนาะแกงแกงส้มภาคกลางแกงส้มใต้มีเท่านั้นแต่นี่คือแกงส้มหัวหินนะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
แกงส้มพริกนกอยากลองเลยนะฮะเดี๋ยวขอเปิดเลยนะครับน้องเบสฮะ
ได้ครับลองทานได้เลยครับ
อันนี้เราใช้เป็นปลา
ปลากระพงครับเป็นเนื้อปลากระพง
ปลากระพงอ่าแกงส้มพริกนกร้านนี้ อืม อันนี้อร่อยมากแล้วคือเนื้อปลากำลังนุ่มพอดีเลยไม่มีกลิ่นคาวอะไรเลยเพราะว่าตัวกลิ่น
แต่เราใช้ปลาสดวันต่อวัน
เนาะ โหแล้วมันหอมอร่อยแบบรสชาติจัดจ้านมากไปเมนูต่อไปครับน้องเบส
เป็นยำหมึกยัดไส้ต้มหวานอันนี้เราจะมียัดไส้ครับจะเป็นยัดไส้หมูสับครับ
อ๋อ
แล้วก็จะมีเป็นเป็นหมึกไข่ด้วยรวมกันอยู่ในจาน
ครับ หืม
ครับแล้วตัวน้ำเราจะเคี่ยวให้ออกเป็นแนวซอสหน่อยแล้วถ้าคนอยากได้เป็นยำหน่อยแล้วก็บีบมะนาว
เนี่ยนะ นี่ไง
แล้วก็คลุกกับพริกกับ หอมแดงได้เลยครับแต่อันนี้เหมือนเราเคี่ยวซอสให้มันข้นขึ้นมาหน่อยนึงแล้วพอใส่มะนาวมันก็จะแบบว่า
อ่า แล้วนี่ก็มากับ หอมแดง
ใช่ครับตัดกันดี
แล้วก็ พริกขี้หนูยำแล้วอันนี้ยำแล้ว อืม
มันก็จะแปะไปเลยออกสดชื่นขึ้น
อืมอืมอืม
ครับผม
เฮ้ยมันกลมกล่อมลงตัวมันพอดีเลยเนาะ
มันจะออกสดชื่นสดชื่นหน่อยครับ
เออจริงจริงจริง
ไม่หนัก
เรื่องความสดไม่ต้องห่วงเลย
ใช่
นะฮะแล้วเรื่องความไข่ของเขานี่ก็ไม่ต้องห่วงเหมือนกันเรื่องไม่ถูกแล้วนะถ้ามาร้านนี้ต้องสั่งอะไรอ่ะมันเยอะไปหมดเลยอ่ะ
<laughs> เราตั้งใจทำ
เนาะคืออะไรที่มันออกมาจากความตั้งใจอ่ะ
ครับ
มันสะท้อนออกมาจริงๆนะน้องเขาตั้งใจตั้งแต่ ไปเลือกเรียนทำอาหารแล้วอ่ะ จริงอยากให้มากันจริงๆกับครัวที่นี่นะฮะครัวที่บ้าน
ครับ
ครัวที่บ้านอันนี้ก็คือบ้านจริงๆนะฮะร้านเราตั้งอยู่ตรงไหนพิกัดตรงไหนของหัวหินนะ
หน้าซอยสิบแปดครับหัวหินหัวหินสิบแปดครับ
ครับ อ่า
ถ้าจะดูใกล้ๆก็จะเป็นตรงข้ามกับวัดบางไกลกังวลออนไลน์มี
อ๋อ
Facebook ครับ
ครับ
เป็นเพจชื่อครัวที่บ้าน at Home Kitchen
ครับ
ครับเข้ามาดูเมนูหรือว่าจะมีอัปเดตอะไรจะอัปเดตอยู่ใน Facebook ครับพี่
ครับหรือว่าจะมาเที่ยวหัวหินวางแผนไว้แล้วอะไรเงี้ยอยากจะจองก่อนว่าเฮ้ยสักกี่ที่อยากกินเมนูอะไรบ้างโทรมาสั่งล่วงหน้าก่อน
ได้ โทรโทรได้เลยครับ
ขับรถมาถึงแบบ
ชะอำแล้วอยากกินมาถึงกินเลยอะไรเงี้ยครับได้โทรมาสั่งได้เลย
เออ เนาะ ได้เลยนะแบบมาจากชะอำก็คือยูเทิร์นนิดเดียว
ใช่ครับ
นิดเดียวนะครับก่อนเข้าไปในแบบหัวหิน
ก่อนเข้าตัวเมืองก็ฝากร้านครัวที่บ้านด้วยนะครับอ่าเรามีอาหารมากมายหลายอย่างมีแบบว่าที่ไม่ได้ออกอันนี้เป็นอาหารพื้นบ้านของหัวหิน
ครับ
ของแถวเนี้ยครับยังมีอยู่เราอยากให้แวะเวียนกันมา
อืม
อุดหนุนใช่ครับ
ฮะ นี่คือร้านอาหารที่มันคุ้มค่ากับราคาที่จะต้องจ่ายไปแล้วมันไม่แพง
อืม ครับ
จริงๆแล้วมันกินได้ทุกเพศทุกวัยคุณมาเป็นทั้งครอบครัวคุณมาเป็นแบบกลุ่มเพื่อนมันมีอาหารที่ตอบโจทย์ได้ทุกคนจริงๆที่จะมากินที่นี่แล้วที่สำคัญคืออร่อยทุกจานเพราะว่า
ใช่ ครับ
น้องเบสเขาเรียนจบเชฟมาโดยตรงนะฮะแน่นอนว่าสามสีรีวิวมาเยือนที่นี่ทั้งทีได้ชิมทุกๆเมนูจากร้านครัวที่บ้าน by Chef Base แล้วนะครับไม่มอบป้ายนี้ให้ไม่ได้จริงๆนะครับมอบให้เลยกับร้านครัวที่บ้านสามสีรีวิวการันตีว่าร้านนี้อร่อยครับ
ครับ ครับ
แหมดูแล้วอยากจะขับรถไปหัวหินตอนนี้เลยนะคะเพราะว่าแต่ละเมนูนี่คือน่าทานมากๆแต่ว่าเมนูที่อยากจะลองมากที่สุดแกงส้มแกงพริกพริกนกเออคือมันดูเหมือนจะเป็นต้มยำไหม
ใช่ค่ะ พริกนก อ๋อ อืม
เออแล้วก็ใส่ปลากระพงเนาะอยากจะรู้ว่ารสชาติน่ะมันเป็นยังไงนะคะดูแล้วแบบแหม่มแซ่บซีดถึงเครื่องจิตจริงเลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะพิสูจน์นะคะว่ารสชาติจะอร่อยมากขนาดไหนเนี่ยตอนนี้ฟังกันให้ดีเลยนะคะท่านใดที่ได้เซลฟี่ตัวเองกับหน้าจอไว้แล้วให้คุณได้นำรูปเนี่ยนะคะไปคอมเมนต์ใต้โพสต์รีวิวร้านครัวที่บ้าน
อาๆค่ะ
at Home Kitchen นะคะใน Facebook Fanpage ข่าวสามสีของเรานะคะแล้วก็พร้อมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ตั้งค่าเป็นสาธารณะด้วยใครทำถูกกติกาก็รับไปเลยค่ะแกงส้มพริกนกปลากระพงจากร้านครัวที่บ้าน at Home Kitchen ฟรีหนึ่งจานจำนวนห้ารางวัลนะคะเข้าไปที่ Facebook Fanpage สามสีรีวิวนะคะขออภัยทีค่ะแล้วก็เข้าไปอย่าทำตามกติกาที่บอกไว้เมื่อสักครู่นี้ส่วนร้านไหนสนใจนะคะอยากจะมาออกช่วงสามสีรีวิวแบบนี้สามารถส่งข้อมูลเข้ามาได้ใน
ค่ะ
inbox ของเราได้เลยนะคะแฟนเพจ Facebook ค่ะสามสีรีวิวหรือว่าจะแอดไลน์ข่าวสามสีก็ได้หรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สอง สาม ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
อื้อฮือ ได้ร้านใหม่แล้ว
อืม
ไปหัวหินนะ
ครัวที่บ้านค่ะคุณ
ใช่ เดี๋ยวต้องลองไปชิมด้วยตัวเองสักครั้งหนึ่งนะคะ พูดถึงถ้าวันหยุดหาที่ท่องเที่ยวอะไรต่างๆ นี่ใกล้มากแล้ว ยังไม่ถึงเดือนแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
กับเทศกาลที่หลายคนรอคอยนั่นก็คือสงกรานต์นั่นเอง เราก็จะได้หยุดยาวกัน
อืม
แล้วก็บางคนก็จะได้กลับไปเยี่ยมภูมิลำเนาที่บ้านนะคะ ใช้เวลากับครอบครัวกันอย่างมีความสุข แต่อีกหนึ่งเรื่องที่อาจจะตามมา ซึ่งก็เป็นกังวลอยู่เหมือนกันนั่นก็คือการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
อ่า
นั่นเอง ตอนนี้ค่ะก็เลยอยากจะเชิญชวนนะคะ ใครที่ที่บ้านเนี่ยมีผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงให้มาฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นกันค่ะ นายแพทย์ธเนศ กรัศนัยรวิวงศ์นะคะ อธิบดีกรมควบคุมโรคค่ะ ได้พูดถึงสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ในช่วงสงกรานต์ที่ใกล้จะถึงนี้นะคะ ที่ถึงแม้ว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้น แต่ก็มีผู้ที่เดินทางกลับภูมิลำเนานะคะ เพื่อไปเยี่ยมผู้สูงอายุเนี่ยจำนวนมาก ซึ่งในกลุ่มของผู้สูงอายุยังนับว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง ที่กระทรวงสาธารณสุขเป็นห่วงมากค่ะ จึงอยากขอให้เข้ารับวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มกระตุ้น เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันออกฤทธิ์ระยะยาวนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นยังแนะนำให้ช่วยกันรักษาความสะอาด กินร้อนช้อนกลางล้างมือ เวลาที่จะมาพบเจอกันมาปาร์ตี้สังสรรค์กันที่บ้านแบบนี้นะคะ
ค่ะ
และอีกหนึ่งอย่างที่หลายคนอาจจะมองข้าม เพราะหลังจากสงกรานต์ไปแล้วมันจะเข้าหน้าฝนพอดีคุณ
อ่า
สิ่งหนึ่งที่จะตามมาแน่ๆนั่นก็คือน้ำท่วมขังในหลากหลายพื้นที่นะคะโอ้ยเห็นละคัน ซึ่งก่อให้เกิดเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายค่ะพาหะของโรคไข้เลือดออก
ค่ะ อืม
ไหนๆกลับบ้านช่วงสงกรานต์ทั้งทีนะคะอ่าแนะนำถือโอกาส ช่วยกันเก็บกวาดความสะอาดบ้านซะเลย
เออ
เพื่อสุขอนามัยที่ดีของทุกคนในบ้านนะคะ
ค่ะ อืม
บางทีเราอาจจะมองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆทั้งเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่โอ้ไม่ค่อยมีข่าวไม่ค่อยมีอะไรละปล่อยปละละเลยไม่ได้นะคะยังไงก็ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกรวมไปถึงผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงด้วย
ค่ะ อืม
และอีกหนึ่งเรื่องก็คือน้องยุงลายนี่ความแม่นี่เห็นยุงไม่ได้นะเธอก็รู้ฉัน
เห็นแล้วต้องแบบ
ตีตลอด
อืม
มันอันตรายมากจริงๆไงก็ฝากด้วยนะคะ
ค่ะ มาปิดท้ายเบรกนี้กันด้วยงานศิลปะกันดีกว่าค่ะ เมื่อวานนี้เพิ่งจะมีพิธีเปิดงานกันไปแล้วสำหรับงานแสดงผลงานสไตล์ป๊อปอาร์ตโดยคุณสราวดีวิษณุคำรณนะคะ ที่จัดขึ้นที่ Black Canyon X Search Studio รามคำแหง แปดสิบเอ็ด ค่ะ Search Studio ร่วมกับ สามสามสาม Gallery ค่ะ จัดนิทรรศการศิลปะสไตล์ป๊อปอาร์ต A Solo Exhibition by สราวดี วิษณุคำรณ ซึ่งศิลปะสไตล์ป๊อปอาร์ตหรือในภาษาไทยเรียกว่าศิลปะประชานิยมนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่ภาพวาดแต่คือทุกอย่างที่สามารถหยิบจับมาสร้างชิ้นงานได้ค่ะ โดยคุณสราวดีค่ะได้รับแรงบันดาลใจจากวาดภาพเหล่านี้มาจากคุณพ่ออาจารย์ชูศักดิ์วิษณุคำรณนะคะ จิตรกรฝีมือชั้นครูของประเทศไทย โดยซึมซับมาตั้งแต่เด็กๆค่ะที่เห็นคุณพ่อเนี่ยวาดภาพมาโดยตลอดก็เลยตัดสินใจเริ่มทำงานจิตรกรรมนั่นเองค่ะ พร้อมเลือกเขียนภาพบุคคลที่ชื่นชอบ มานำเสนอผ่านศิลปะนะคะ ดังนั้นศิลปะแบบป๊อปอาร์ตก็จะเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน เพราะศิลปินในลัทธินี้เนี่ยค่ะมีความเชื่อว่าศิลปะสร้างขึ้นจากสิ่งต่างๆ ที่มีอยู่ในชีวิตที่เราเห็นทุกวัน เป็นการแสดงออกถึงความรู้สึกและประสบการณ์ของศิลปินในช่วงเวลาขณะนั้นๆนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ในพิธีเปิดงานก็มีแขกผู้มีเกียรติมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลยล่ะค่ะ
ดีใจค่ะที่ได้มีโอกาสได้มาที่เซอร์สตูดิโอนะคะ งาน ก็เป็นงาน Portrait Pop Art นะคะ งานชมง่ายๆไม่ต้องตีความอะไรมาก ก็อยากจะให้ทุกคนได้มาชมกันนะคะ
งานแสดงภาพเขียน จำเป็นมากเพราะว่า เป็นเรื่องการพักผ่อนทางจิตใจที่ดี แล้วก็ ไม่ยุ่งยากนะฮะ งานของคุณรูปดูดูง่าย เพราะเป็นภาพที่ออกแบบได้สวยงาม ก็เหมาะสมสำหรับที่จะ ไปแสดง ตามที่ต่างๆ ต่อไปครับ
ก็ในฐานะ สามสามสาม Gallery นะครับเราก็ ทำหน้าที่ในการนำเสนอ ผลงานศิลปะและศิลปินที่ น่าสนใจน่าน่าติดตามนะครับก็อยากให้เชิญทุกคนมาชมงานนิทรรศการนี้ของคุณรูปที่ Search Studio ที่รามคำแหงนี้นะครับแล้วก็ติดตามผลงาน ของศิลปินท่านอื่นๆแล้วก็จากศิลปินจาก สามสามสาม Gallery ได้ครับผม
สำหรับใครที่สนใจงานศิลปะนะคะ ก็สามารถไปชมกันได้ค่ะที่ Black Canyon Exert Studio รามคำแหง แปดสิบเอ็ด งานนี้จัดยาวไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้เลยละค่ะ
ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าข่าวบันเทิงของเราจะไปดูกัปตันบอย
อืม
นี่กัปตันทีมสีเหลืองนะคะเขามาซ้อมกับลูกทีม
ค่ะ
แล้วงานนี้เขายังถามหากัปตันเกรซด้วยนะว่าอ้าวคุณไปไหนอ่ะทำไมคุณไม่มาดูลูกทีมหน่อยแหมขิงกันสุดๆเลยนะคะ
อ่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมัน พี ที
เดย์แฮร์ แชมพู
สนับสนุนโดยโลตัส
เครื่องปรับอากาศแคเรียคอปเปอร์สิบเอ็ด
มาต่อกันที่อีกหนึ่งงานนะคะ ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วค่ะสำหรับมหกรรมความบันเทิงช่อง สาม Beloved Festival ห้าสิบสาม ปีดีต่อใจนะคะที่ทางช่อง สาม เนี่ยจัดขึ้นนะคะเพื่อตอบแทนแฟนๆทุกคนนะคะที่มอบความรักให้กับทางช่อง สาม มาโดยตลอดค่ะอีกหนึ่งไฮไลท์ที่หลายคนรอคอยก็คือการฟาดแข่งกันของนักแสดงทางช่อง
ค่ะ อืม
สาม ของเรานะคะ บอกเลยเมื่อวานนี้ค่ะเขาก็นัดกันไปซ้อมอีกแล้ว แล้วก็มีกัปตันทีมอย่างคุณบอยปกรณ์เขาไปด้วยละค่ะ
อืม
ยิ่งใกล้วันเนี่ยหนุ่มๆทีมสีเหลืองแล้วก็สีม่วงเขายิ่งเอาจริงเอาจังนะไม่ได้มาเล่นๆนะไม่ได้มาวิ่งเหยาะๆแยะๆนะคะเพราะว่าเราเนี่ยมีทีมโค้ชฟุตบอลมืออาชีพมาสอนกันถึงที่พร้อมกับมีทีมแพทย์กีฬามาดูแลแล้วก็คณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญมาตัดสินกันเลยทีเดียวค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
และวันนี้ยังพิเศษมากๆเพราะว่ากัปตันทีมสีเหลืองคุณบอยปกรณ์เขาเสร็จงานปุ๊บลงจากเครื่องปั๊บรีบมาคุมทีมด้วยตัวเองเลยนะคะ
โอ้โฮ
งานนี้มาพร้อมกับลูกทีมมีนพีรวิทย์ค่ะเทสเฮนรี่ไมรอนนะคะด้วยทางสีม่วงก็มากับถึงแม้กัปตันเกรฟรินทร์จะไม่มาแต่ว่าลูกทีมเขาก็มากันหลายคนไม่ว่าจะเป็นอเล็กเรนเดลกองทัพพีคแล้วก็มาสุนะคะซึ่งบรรยากาศบอกเลยว่าจริงจังมากแต่ว่าเต็มไปด้วยความสนุกสนานแล้วก็เฮฮากันสุดๆส่วนสกอร์รอบนี้สีม่วงเขามาแรงค่ะพลังไม่แผ่วยิงถล่มไปเลยค่ะขาดลอยหกต่อสองไปฟังเสียงพวกเขากันค่ะ
อืม
ก็อย่างที่เห็นเห็นไหมคนเราน้อยกว่าใช่ไหมแล้วก็เออก็ทำอะไรก็ได้หรอกเราเล่นกันอยู่แปดคนเองฝั่งเรา ใช่ป่ะไม่ใช่ละเอ้าก็ต้องแพ้อยู่แล้ว ทีมเราเน้นนวดเน้นนวดเน้นแช่ ใช่วันนี้ผมเพิ่งกลับจากต่างประเทศก็ลงเครื่องมาเลยครับผมด้วยใจรัก
สุดยอด
เปล่าถ้าไม่มาเดี๋ยวโดนด่าแล้วเพราะว่าไม่กัปตันไม่มาหลายครั้งแล้ว
พี่มาครั้งแรกครับวันนี้แล้วก็รู้สึกสนุกมากครับ
คุณเล็กเดือคุณเก็บกดอะไรครับเนี่ย
เก็บกดนิดหน่อยครับ คราวที่แล้วมาเล่นสนุกมากกลับไปก็เลยวิ่งซะหน่อยกลับมาก็รู้สึกดีขึ้น
ขึ้น
ผมก็รอเก็บลูกโทษพวกพี่อยู่ครับ
โอ้ย
เดี๋ยวถอดรองเท้าไปเจอข้างหลัง
ถึงในสนามจะสู้ไม่ได้ นอกสนามก็สู้ไม่ได้เหมือนกัน คนก็น้อยกว่าเอาอะไรไปสู้เขาเนี่ย
คุณว่าไงคุณว่าไง
ก็วันนี้ผมอ่อนให้เฉยวันนี้กินน้อยกินมาน้อยวันนี้คือวันถ้าถ้าแบบเตรียมของมาดีอ่ะผมสู้เต็มที่อยู่แล้ว
อ๋อ ทุกคนอันนี้เป็นวันซ้อมครับผมเดี๋ยวรอดูวันจริงตัวยังไม่ครบเดี๋ยวซ้อมไปสองครั้งคิดว่ามันใกล้มาแล้วตัวคงจะครบแล้วก็คุณเกณฑ์คงจะมาแล้วแหละ
ใช่วันซ้อมฮะ
ฝากถึงกัปตันเอ่อ คุณพ่อพี่ในละครเองครับผมวันนี้ไม่มาไม่เป็นไรแต่ว่าส่งพีคมาซึ่งเอ่อพีคก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับยังไงก็
กัปตันไปไหนครับพี่กิตกัปตันไปไหนครับ
<laughs> กัปตันกัปตัน
กัปตันถ่ายละครครับผม ฝากฝากบอกมาว่ายิงสีเหลืองน้อยๆหน่อย
อ๋อ
อ่าและนอกจากจะมาคุมทีมซ้อมฟุตบอลแล้วนะคะ อีกหนึ่งหน้าที่กัปตันบอยก็คือฝากไปถึงกัปตันเกรซว่าอ้าวคุณคะคุณไปอยู่ไหนก่อนทำไมไม่มาคุมซ้อมสักทีหรือว่าจะยอมแพ้
อืม
ตั้งแต่ยังไม่ได้ลงแข่งหรือเปล่า ไปฟังเสียงกัปตันบอยหน่อยค่ะ
คำว่ากัปตันเนี่ยนะมันค้ำคออยู่ถึงแม้ว่าเราจะมีภารกิจเนี่ยที่แบบว่าเราอาจจะติดงานหรืออะไรก็ตามเนี่ยแต่ว่าคำว่ากัปตันเนี่ยนะ มันคือศักดิ์ศรีที่มันประกบอยู่ที่แขนของเราเหมือนแบบเป็นปลอกแขนอะถ้าเกิดว่า เราเนี่ยนะเป็นกัปตันแต่เราทำหน้าที่ไม่สมกับเป็นกัปตันเนี่ยวันจริงคุณอย่าใส่ปลอกแขนเลยดีกว่าคุณใส่ปลอกคอเลยดีกว่าคุณเกศ ขนาดนี้ผมเนี่ยนะบินลงมาจากญี่ปุ่นเนี่ยลงเครื่องปุ๊บผมนั่งรถปุ๊บเสียบมานี่ไม่ต้องวอร์มไม่ต้องเวิร์มเน้นนวดแล้วมาเตะเลยเป็นไงผมยังมานะ คุณนี่เป็นกัปตันประเภทไหนครับคุณเกศผมฝากไว้แค่นี้ฝากไว้ให้คิสครับคุณเกศ
เอาละไม่ธรรมดาปอกคอก็มากคุณจอย
เออ
อยากให้คลิปนี้ไปถึงกัปตันเกรซจริงๆค่ะ อยากรู้ว่าถ้าได้ยินเพื่อนรักพูดแบบนี้เขาจะว่ายังไงบ้าง เอาเป็นว่าถ้าวันไหนกัปตันเกรซมาซ้อมนะ
ค่ะ
จะยื่นไมค์ไปถามความรู้สึกกันหน่อยค่ะ
อื ม
อ่านี่แค่วันซ้อมเท่านั้นนะ ยังดุเดือดและฟาดฟันกันขนาดนี้ บอกเลยว่าวันจริงลุ้นกันมันแน่นอนค่ะสำหรับแฟนๆของช่อง สาม ใครที่อยากไปร่วมลุ้นกันที่สนามกันแบบสดๆ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะคะ ที่สนามฟุตบอลศูนย์กีฬาธรรมศาสตร์รังสิตมาฟังกันทางนี้เลย เพราะวันอาทิตย์นี้ทีมนักแสดงช่อง สาม เขาเตรียมยกทัพไปแจกบัตรกันเลยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งนักแสดงที่จะไปวันนั้นมีหลายคนมากๆ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มปีเตอร์แพน เฟิร์สภารดา น้องสิงโต ป๊อปปี้รัชพงศ์ ปอมภาสกรนะคะ น้องเต้ชยพัฒน์พร้อมด้วยสาวแคร์ฉัตรธิกา พีพีปุณปรีดี และอีกมากมายเลย ใครที่อยู่ใกล้แล้วอยากไปเจอกับนักแสดงช่อง สาม พร้อมกับได้บัตรเข้าชมงานฟุตบอลช่อง สาม กันแบบฟรีๆ ก็ไปกันได้เลยในวันอาทิตย์นี้นะคะ ที่ลานสปอตไลท์ค่ะ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงเท่านั้นนะคะ ย้ำกันอีกครั้งว่างานนี้นะคะ
ค่ะ
ไม่มีการจำหน่ายบัตรใดๆทั้งสิ้น
อืม
เราจะแจกให้ชมฟรีเท่านั้นค่ะ
ส่วนคืนวันอาทิตย์นี้นะคะ มาติดตามกันต่อกับรายการ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงค่ะ พี่อาร์มวิบูลย์นะคะ จะพาไปพูดคุยนะคะ กับเจ้าของระนาดแก้วรางเดียวในโลกค่ะ ฟีโนปาเจหรือฟีโนเดอะระนาดนะคะมือระนาดเอกและเจ้าของระนาดแก้วรางเดียวในโลกค่ะผู้เชื่อว่าดนตรีไทยสามารถต่อยอดไปไกลกว่าเพลงไทยเดิมนะคะซึ่งเขาใช้เวลานานมากกว่าจะพิสูจน์ตนเองจนทุกคนยอมรับมาจนถึงทุกวันนี้ที่มีชื่อเสียงและมีคนชอบมากมายนะคะพร้อมกับมีความเชื่อที่ว่าถ้าดนตรีไทยมีช่องทางในสื่อออนไลน์ในยุคใหม่ก็ไม่จำเป็นต้องเล่นแต่เพลงไทยเท่านั้นเพราะเขาเองก็เอานำเพลงทันสมัยมาเล่นมากมายไม่ว่าจะเป็นณหน้าทอง
อืม ค่ะ
เฮอร์ไมเอาน้องหรือแม้แต่เพลงดังอย่างลาลิสาก็เล่นมาแล้วนะคะเพ่ราะมันเป็นแค่อีกหนึ่งวิธีในการนำเสนอเท่านั้นค่ะติดตามบทสัมภาษณ์ในรายการหนึ่งร้อยหกสิบแปดชั่วโมงได้ในคืนวันอาทิตย์นะคะเวลาเที่ยงคืน
นี
ยี่สิบห้า นาทีทางช่อง สาม กด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus นะคะแล้วก็สามารถติดตามย้อนหลังกันได้นะคะในสัปดาห์ถัดไปทาง YouTube Search Group Official ค่ะส่วนช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าว ไอ ที กับคุณศรีฉัตรปวีกันต่อได้เลยค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน
ก๊าซหุงต้ม พีที
มาติดตามข่าว ไอ ที กับ Daily ซี ทรี ดิฉันซีฉัตรปวีตรีชัชวัฒน์วงศ์ค่ะนำเสนอทุกข่าว ไอ ที ที่ช่วยยกระดับสังคมไทย คุณผู้ชมตอนนี้ Chat จี พี ที มันมาแรงจริงๆนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการเขียนบทความใช่ไหม หลายคนที่เป็นคนที่แบบไม่ ไอ ที มากก็ยังรู้จักเลย ปัญหาคือยังไม่ค่อยรองรับภาษาไทยถูกไหม วันนี้ Daily ซี ทรี ไปเจอ เอ ไอ ตัวหนึ่งที่น่าสนใจ ช่วยเราเขียนจดหมายเป็นภาษาไทยค่ะคุณ ส่วนจะเป็นแบบไหนไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
นี่คือ Ghostwrite เป็นส่วนเสริมของเบราว์เซอร์ Chrome ที่ช่วยให้เราเขียนอีเมลที่ต้องการได้เร็วขึ้น ซึ่งเบื้องหลังการทำงานของมันก็คือการใช้เครื่องมือของ ChatGPT เมื่อเราดาวน์โหลดลงเครื่องแล้วระบบจะถามว่าให้ผูกกับการใช้งานกับ Gmail ให้เรากดตกลงก็เรียบร้อยค่ะ พอเปิด Gmail ขึ้นมานะ จะเห็นเครื่องมือของ Ghostwrite ปรากฏขึ้นมา สิ่งที่ต้องทำก็คือกำหนดข้อมูลให้เบื้องต้นของอีเมลที่เราต้องการเขียน เช่น นัดหมายประชุมงาน อีเมลขอลางานวันนี้ซะหน่อย หากจะเขียนยาวๆ ก็ระบุเป็นหัวข้อสำคัญเอาไว้ จากนั้น เอ ไอ จะทำการเขียนอีเมลเบื้องต้น แล้วเราค่อยมาปรับรายละเอียดเป็นคำพูดที่สละสลวยขึ้นเองค่ะ ที่น่าสนใจคือใช้งานได้ทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยเลยนะ ใครอยากเขียนอีเมลบ่อยๆ ลองใช้ดูกันค่ะ ช่วยทุ่นเวลาการทำงานได้เยอะเชียร์โหลดได้ฟรีผ่าน Chrome App Store เลยด้วยค่ะ
มา feedback กลับมาบอกสิด้วยว่าคุณมีวิธีในการใช้งานยังไงให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดค่ะ เผื่อจะได้ให้ไอเดียกับคนอื่นๆได้นะคะ เอาล่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องเรื่องสุขภาพยิ่งกว่าสำคัญนะคะทำให้นวัตกรรมต่างๆ ด้านการออกกำลังกายหรือฟิตเนสเทคโนโลยีเนี่ยมันล้ำมากขึ้น วันนี้พาทุกคนไปรู้จักชุดออกกำลังกายค่ะ ที่ชื่อว่า Zozo Fit สามารถสแกนร่างกายได้อย่างแม่นยำในไม่กี่นาทีค่ะ
นี่คือชุดที่มีชื่อว่า Zozo Fit หน้าตาคล้ายหลุดออกมาจากภาพยนตร์ทรอน พัฒนาโดยสตาร์ทอัพญี่ปุ่นที่เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาเครื่องสแกน สาม มิติ แค่คุณสวมกับร่างกายจะสามารถวัดข้อมูลส่วนสำคัญได้ สิบ จุด คำนวณออกมาให้รู้ว่าตอนนี้ร่างกายเรามีไขมันกี่เปอร์เซ็นต์ พร้อมสร้างเป็นภาพโมเดล สาม มิติไปยังแอปบนสมาร์ทโฟน ให้เราหมุนดูร่างกายแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ ก็จะเห็นข้อมูลที่เราเข้าใจ get ได้ง่ายขึ้น เราก็ตั้งเป้าไปเลยค่ะว่าเราอยากลดส่วนที่ต้องการของร่างกายลดไขมัน ซึ่งชุดจะคอยตรวจสอบให้ตลอดเวลาที่ใส่ สามารถใช้งานได้ทั้งมือสมัครเล่นที่ต้องการการดูแลสุขภาพ หรือมืออาชีพอย่างนักกีฬาที่ต้องการข้อมูลที่แม่นยำเพื่อไปวางแผนการทานอาหารและฝึกซ้อม ใครสนใจตอนนี้เปิดให้สั่งแล้วในราคาตัวละ เก้าสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์หรือ สามพันสี่ร้อยสี่สิบบาท
เห็นแล้วดูเหมือนชุดนักบินอวกาศเลยนะคะ แต่ซีว่าดีไม่น้อย เพราะว่าเราไม่ต้องคอยเอาแบบสายวัดอะไรมานั่งวัดตัวเราทีละขั้นตอน ดูแล้วก็ดูสะดวกสุดๆไปเลยนะคะ ชอบเรื่องเทคโนโลยีอยากติดตามเทรนด์ใหม่ๆเกี่ยวกับ ไอ ที นะคะ เข้ามากดไลค์กัน แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์กันได้ กดแชร์กันได้ ผ่านช่องทาง TikTok ซี ไอ ทรี News ค่ะ ทุกข่าว ไอ ที มีอัปเดตบนโลกโซเชียลด้วยค่ะ ช่วงนี้ส่งต่อไปที่ข่าวสามสีเลยค่ะ
ปิดท้ายรายการวันนี้นะคะ ข่าวสามสีก็ขอร่วมไว้อาลัยค่ะแก่การจากไปของคุณหญิงวรรณาสิริวัฒนภักดีนะคะซึ่งพิธีพระราชทานอาบน้ำอาบน้ำหลวงอาบศพนะคะแล้วก็บำเพ็ญพระราชกุศลจะจัดขึ้นที่วัดเทพศิรินทราวาสค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเสด็จดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพคุณหญิงวรรณาสิริวัฒนภักดีโดยในวันนี้จะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมในเวลา สิบเก้านาฬิกาและจะมีพิธีบำเพ็ญกุศลพระราชกุศลเป็นระยะเวลา เจ็ด วันที่ศาลากวีนรมิตรวัดเทพศิรินทราวาสเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานครค่ะ
หมดเวลาของรายการข่าวสามสีแล้วค่ะ ขอบคุณผลิตภัณฑ์แชมพูย้อมสีผมเดแฮร์และชุดพิธีกรจากซีโหมดด้วยนะคะ วันนี้พวกเราและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ